อ่ะกลับกันมาอีกแล้วใน Arm Wrestle Simulator นะ นอกรอบพี่ได้ไปสุ่มเจ้าตัว Evil ยังไงดีคือมันเป็นตัวที่มีคูณ strength อยู่ประมาณ 6,000 พี่บอกตรงๆเลยว่าสุ่มยากมากเฉพาะคนที่ไม่มีพวกเขาเรียกว่าอะไรวะ lucky อะไรพวกนี้นะ คือตอนนี้พี่มีแค่เปิดไข่ 3 ฟองเท่านั้น ส่วนวันนี้อ่ะมีน้องคนหนึ่งนะบอกมาว่าพี่ครับวิธีการรับ quest เจ้า Unicorn Hydra ตัวนี้มันรับยังไงคือน้องต้องอยู่ในเกมประมาณ 45 นาที แล้วก็ชนะตัวใดตัวหนึ่งหรือตัวไหนก็ได้ 10 ครั้ง แล้วน้องก็จะได้เจ้าตัว Hydra มา แต่ถ้าน้องหลุดเกมหรืออะไรนี่แหละ คือมันจะเริ่มใหม่ มันจะเริ่มไปที่มันจะเริ่มหนึ่งใหม่ทั้งหมดเลยนะส่วนวิธีรับมีประมาณนี้แหละ เข้าเรื่องของเราเลยแล้วกัน วันนี้พี่ได้ AFK ไปประมาณ จะบอกว่า 24 ชั่วโมงก็คงจะไม่แปลกหรอก อ่ะ ประมาณ 24 ชั่วโมงก็ได้เจ้าไข่อีเวนต์มาประมาณ 9,700 กว่า พี่จะสุ่มทั้งหมด 9,700 กว่าฟอง ดูดิว่าจะได้ตัวอะไรมาครอบครองไหม ก็ตอนแรกคิด <laughs> ว่าตั้งเป้าหมายไว้ที่เจ้า shark ตัวนี้ แต่ว่าเจ้า shark ตัวนี้มันมีคูณ strength อยู่แค่ 6,000 มันน้อยกว่าตัวไอ้เจ้า Evil ตัวนี้อีกนะ อ่ะ ก็เดี๋ยวค่อยมาสรุปกันอีกทีแล้วกันว่ามันจะได้มาไหม ส่วนเรื่อง arm ก็พี่ได้ key gold มาประมาณ 98 การรับก็ง่ายมากเลย แค่น้องต้องสู้กับตัวไหนก็ได้ แต่ว่าเนี่ยตัวไหนก็ได้นะ แต่ว่าพี่แนะนำก็คือถ้าสมมติน้องอยู่โวประมาณนี้ก็สู้แค่2ตัวนี้ก็พอละ คือมันก็มีโอกาสที่จะได้เจ้า key gold มา ส่วนเจ้า key diamond พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเอามาจากไหนนะ น่าจะเป็นการสู้เจ้าบอสตัวไอ้นี่หรือเปล่า เจ้าบอสตัวคาเคนหรือว่าบอสที่โลกสีนะ พี่ก็ได้แค่แขนนี่มันเป็นใน diamond แค่นี้แหละไปเริ่มเปิดไข่กันเลย เสียเวลามามากพอแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาสรุปผลกันอีกทีนึงกันเราเปิดกันหมดแล้วอ่ะ time skip อ่ะโอเคทุกคน 9,000 ฟอง ในที่สุดมันก็มาแล้ว นี่ shark damage มันน้อยมากเลยอ่ะ คือพี่ได้ไปสุ่มไอตัว Evil ตัวนี้มาแล้วก็ทำเป็นโวลหรือวอยเนี่ยแหละทำเป็นโวลแล้วก็ damage เยอะกว่าไอเจ้า shark ตัวนี้เยอะเลยนะอ่ะก็ถือว่าครั้งนี้ประสบความสำเร็จแล้วกันก็ <laughs> ยังไงดี ตัวมันก็ดูใหญ่ๆนะอ่ะสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้แหละฮะ สุ่มฮิวได้แล้วฮะ